สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ Laddawan ก็จะมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายเช่นเดิมนะคะ เป็นคนชอบออกกำลังกายด้วยการใช้ดัมเบลนะคะ จะมีท่าไหนบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยว Laddawan จะทำ สิบสอง ครั้ง แล้วก็ทำ สามเซตนะคะทุกคน หายใจเข้าลึกๆ พักประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อจ้ะ ฟูเหนื่อยเอาเรื่องค่ะทุกคน โอเค อีกหนึ่งเซตค่ะ เสร็จ แล้ว พักประมาณหนึ่งนาทีนะคะแล้วก็ค่อยไปต่อท่าที่สองค่ะ ท่าที่สองก็จะเป็นท่าแบบว่าเเขาเรียกอะไรนะ overhead tricep เนาะ ก็ไม่รู้เรียกเป็นภาษาไทยว่ายังไงภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งนะคะทุกคน ก็ยกดัมเบลขึ้นไปเหนือศีรษะนะคะแล้วก็ล็อก ล็อกแขนนะคะเวลาลง พยายามล็อกตรงข้อศอกนะคะให้นิ่งที่สุดนะคะทุกคน ทำ ใครไหวก็สิบห้าครั้งแต่ใครไม่ไหวก็สิบสองครั้งนะคะแต่ Laddawan จะทำสิบห้าครั้งค่ะทุกคนค่ะ ท่านี้ไม่สำหรับ Laddawan ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ Laddawan ก็ขอพักแค่ ยี่สิบวินะคะ ไปต่อจ้า อีกหนึ่งเซตค่ะทุกคน สู้ๆนะ ครบแล้วจ้า พัก สี่สิบ วิหรือว่า หนึ่งนาทีได้เลยนะคะทุกคน ส่วนท่านี้ก็จะมาทำท่า ดัมเบลเคิร์ลนะคะ Laddawan จะทำ เอ่อ เดี๋ยวนะ ยี่สิบ ครั้งแล้วกัน ก็นับหนึ่ง นับสอง อย่างนี้เลยนะคะทุกคน เริ่มกันเลยค่ะ ยี่สิบค่ะ ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ไม่เมื่อยเท่าไหร่ ยังไม่เมื่อยเท่าไหร่ก็พักประมาณ ยี่สิบ วินะคะ ตอนยกขึ้นพยายามล็อก ล็อกข้อศอกให้แบบว่าให้นิ่งที่สุดนะคะทุกคนไปต่อจ้าใช้ข้อศอกออกแรงนะคะ อีกหนึ่งเซตค่ะทุกคน สู้อีกเช่นเคยนะคะ สู้ๆเด้อ ครบสามเซตแล้วค่ะ แล้วท่านี้ก็จะเป็นท่า squat นะคะ squat press ก็คือ squat ลงไปแล้วก็ดันดัมเบลขึ้นไปข้างบนนะคะ เหนือศีรษะนะคะทุกคน Laddawan ขอทำสิบสองครั้งนะคะ เพราะว่าน่าจะ น่าจะเหนื่อยแหละ เริ่มกันเลยค่ะ เหนื่อยค่ะทุกคน ทำ ถ้าใครแบบว่าเพิ่งเริ่มทำนะคะ ทำช้าๆค่ะ ขนาด Laddawan ทำบ่อยแล้วนะ Laddawan ก็ยังเหนื่อย ขอพักสามสิบวินะคะ ไปต่อจ้า โอ้เหนื่อยเอาเรื่องจ้าทุกคน ไปต่อ อีกหนึ่งเซตจ้า โอ้ครบแล้วค่ะ ขอหายใจแป๊บหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้ของ Laddawan ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากจากการรับชมนะคะทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะคะ กราบค่ะ บ๊ายบาย